สวัสดีค่ะทุกคนเพื่อนๆนะคะ เออซาร่าเยอรมันนะคะ สวัสดีนะคะทุกคนพี่ๆน้องๆนะคะ พี่ป้านาอานะคะ สวัสดีค่ะ เออตอนนี้เราจะพาไปเก็บเอ่อ กระหล่ำปี เพื่อจะมาผัด เอ่อ ผัดวุ้นเส้นนะคะกระหล่ำปีกับเอ่อใบขึ้นช่ายนะคะ เราจะไปเก็บที่สวนเรา จากที่เก็บที่สวนเราแล้ว เราก็จะพาไปเก็บ เอ่อ พาไปดูเชอร์รี่ อัปเดตเชอร์รี่นะคะ ตอนนี้ เอ่อ แดงแล้วค่ะ แต่ว่ามันยังไม่สุก นะคะ ต้องรออีกประมาณสักสองอาทิตย์หรือสามอาทิตย์ นะคะ ก็อร่อยเลยหวาน แต่ตอนนี้มันอมเปรี้ยวอมหวานนะคะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปเก็บที่สวนกันนะคะ เก็บที่สวน หัวปีนะคะ เอ้ยไม่ใช่กะหล่ำปีค่ะกะหล่ำปี งามๆเลยค่ะ จะมาผัดนะคะ เดี๋ยวเจอกันนะคะเพื่อนๆ มานะคะ เรามาเก็บกัน นะ ไปเก็บกะหล่ำปีกันนะไป เราเดินเข้าสวนนะคะ เดินเข้าสวน เก็บกะหล่ำปีกัน นะคะ เก็บกะหล่ำปีกันนะคะ นี่ สวนของเรา นะคะ นี่ อันนี้ค่ะกะหล่ำปี นะคะ อันนี้กระเทียมถอนไปแล้วนะคะ โชว์ใน เฟซบุ๊ก ค่ะ อันนี้ผักแคลนะคะ ผักแคลค่ะ นะคะ นี่ นี่นะคะ อันนี้กำลังออกดอกแล้ว มะเขือเทศสีดานะคะ อ่า นี่เรามาเก็บอันนี้กัน นี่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  กะหล่ำปีงามไหมคะเนี่ย งามเนาะ งามงามนะคะ เพื่อนเพื่อน งามงามค่ะ นะคะ งามมากๆเลย นี่ เรามาเก็บกัน เก็บกันค่ะ ตัดเลยนะ อืม มา ตัดเลยนะคะ เออ นี่ ได้เด้ ได้เด้ ได้แล้วค่ะ ลูกใหญ่ๆนะคะ โอ้ ดูสิ ดูสิ งามนะ งาม งามอลัมชำ นะคะ งามนะคะ เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไปตัดไอ้นี่กัน นะ ตัดใบ เอ่อ ใบขึ้นช่ายเพื่อจะมาผัด นะคะ ผัด ผัดวุ้นเส้นนะคะ อืมโอเค มา เดี๋ยวเรามา ทำใบขึ้นช่ายกัน ตัดใบขึ้นช่ายกันมา มา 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 นี่ เรามาตัดใบขึ้นช่ายกันนะคะ โทษนะคะ ขอโทษนะคะ อันนี้ใบขึ้นช่ายนะคะ งามดีไหมคะเนี่ย งามงาม นี่ เดี๋ยวเราก็จะจะได้กินอีกแล้วนะ เออชื่ออะไรนะ เออแตงกวาค่ะ แตงกวานะคะ เราทำค้างให้แล้วนะคะ นี่ค้างนะคะ มาตอนนี้เราก็จะมาตัดขึ้นช่ายกันเนาะ ตัดขึ้นช่ายกันเห็นไหมเนี่ย เห็นไหมเอ่ย ขอพาดพิงหน่อยนะ ได้ไหมเอ่ย นะ มาตัดใบขึ้นช่ายไปผัดไอ้นี่กัน ผัดวุ้นเส้น งามงามดูสิคะ งามมากอืม นี่ งามไหมคะ งามไหมคะ เดี๋ยวเดี๋ยวดูงามงามมันติดกัน ดึงขึ้นมาก็ นี่ งามดีไหมคะ งามไหมคะอ่ะโอเค เดี๋ยวเราเราจะไปทาดูต้นเชอร์รี่กันนะคะ ต้นเชอร์รี่ นี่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 ไปไปดูต้นเชอร์รี่กัน เนาะมาเพื่อนๆ ไปดูต้นเชอร์รี่กันนะอ่าฮะมาไปดูต้นเชอร์รี่กันค่ะ มาค่ะ มาดูต้นเชอร์รี่กัน เชอร์รี่เอ่อแดงเท่านี้แล้วนะคะนี่แดงเท่านี้แล้วนะคะอ่าฮะอันเนี้ยตอนนี้นะคะ จะออกเปรี้ยวๆหวานๆนะคะ ออกเปรี้ยวๆหวานๆอุ้ยดูพวงนี้สิเฮ้ยสักลูกหนึ่งสิอืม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 เท่านี้ก็อร่อยแล้วนะ ก็อร่อย หวานอมเปรี้ยว เพราะว่านี่มันยังไม่สุกนะคะ มันยังไม่สุก อันนี้คือยังไม่สุกนะคะ แล้วก็ยังออกหวานอมเปรี้ยว ต้องประมาณอีกสองอาทิตย์สามอาทิตย์ประมาณเนี้ยค่ะ อือหืออืม อืม อืม อร่อยอร่อย ดูพวงนี้ อืม อ่าเห็นไหมคะ เห็นไหมคะ อืม อ่ะ เรามาดูกันอีก เรามาดูกันอีก ดูพวงนี้ เอ้ย เชอรี่จ๋า นี่ น่ากินไหม น่ากินไหมคะ เออ นี่เต็มต้นเลยนะ ข้างบนเยอะเลย ข้างบนเยอะเลย นี่ อันนี้เรื่องลูกเริ่มเริ่มนะคะ อืม อันนี้ก็ เริ่มจะแดง อันนี้ก็ ยังเขียวอยู่นะคะ ยังเขียวอยู่ นี่ก็ยังเขียวอยู่ ช่อนี้ยังเขียวอยู่ ก้านนี้ยังเขียวอยู่นะคะ รู้สึกจะช้าไปหน่อย ทางนู้นนะคะ ทางนู้นเร็ว นะคะ อืม เราอยู่ใต้ต้นเชอรี่ เชอรี่ อู้หู กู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  กูกู นี่ เห็นไหม อีกไม่นาน เจ้าก็จะให้ข้ากินแล้ว ตอนนี้เจ้าก็ให้ข้ากินได้ แต่ข้ายังไม่กินข้ารอหวานหวานกว่านี้ ฮิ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  ฮิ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  นี่ นี่นะคะ นี่นะคะ อืม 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 อร่อย อร่อยมาก ชอบกินนะคะ เปรี้ยวๆหวานๆ อร่อย อร่อยเลยแหละ ใครสนใจจะมาเก็บ มาได้นะคะ เก็บคนเดียวไม่ไหวแล้วค่ะ อืม นี่ นี่ นี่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  นี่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  อ่าฮะ มา เดี๋ยวเรามา ดูกัน มาเพื่อนๆ เก็บกัน ได้สี่ลูกแล้วนะ ได้สี่ลูกแล้วนะ นี่ มา เดี๋ยวเราเก็บไปกินกันนะคะ นะ เดี๋ยวเราไปเก็บกินกัน โอเค เดี๋ยวนะคะ อืม ว้าว สวย อืม อืม มา เก็บกันเพื่อนเพื่อน โอ้ อืม กำลังอร่อยนะ เปรี้ยวหวานหวาน อืม นี่นะคะ นี่นะคะ ใส่ตุ้มหู ตุ้งแดงตุ้งแดงเอ๊ะเข้ากับชุดเลย ตุ้งแดงตุ้งแดงเข้ากับชุดเลยนะคะ ตุ้งแดงตุ้งแดง อ่ะ ขอเก็บอีกนิดนึงนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามานะ เก็บกันอีกนิด ฮัลโหล ได้แล้วค่ะเพื่อนๆเอาพอกินนะ นะคะ เก็บได้เท่านี้แหละ เนี่ย นะคะ อืม เท่านี้ก็โอเคนะ นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวขอไปล้างแล้วก็ เออ ไปนั่งกิน อย่างอร่อยอร่อยกันหน่อยดีกว่าเนาะ แล้วก็ ฝาก เพื่อนๆติดตามซาร่าเยอรมันด้วยนะคะ เออถ้าเกิด เออ ช่วยกดไลค์กดแชร์ซาร่าฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ นะคะ จะพาดูชีวิต แบบชีวิตง่ายๆ บ้านๆพื้นๆนะคะ ไม่เวอร์รังอลังการนะคะ สบายๆค่ะ นะคะ อยู่ในต่างแดนอยู่ใน ประเทศ เเยอรมัน ว่าซาร่าใช้ชีวิตยังไงทำอะไรบ้างนะคะ อยากจะแชร์แชร์ให้เพื่อนๆ เอ่อได้เห็นว่าชีวิตง่ายๆในต่างประเทศก็โอเคนะคะ นะคะ ฝากไลค์ฝากกดไลค์กดแชร์และฝากติดตามซาร่าด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ